สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะมาพูดถึงสาวคนนี้กันดีกว่าครับผมนั่นก็คือสาวลิซ่าลลิสามโนบาลครับที่จำกันได้ไหมฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเธอนั้นได้สร้างซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยไว้นะครับผ่านอาหารและก็เครื่องของต่างๆ มากมายเลยทีเดียวครับจนเป็นที่พูดถึงครับล่าสุดนะฮะเธอนั้นได้ขึ้นโชว์ในเวทีต่างประเทศครับและก็โชว์แบรนด์เสื้อผ้าเมืองไทย เป็นอย่างไรบ้างติดตามกับคมRecapกันเลยฮะอย่างที่ทราบกันดีนะครับสำหรับสาวลิซ่านั้นนะฮะไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนหรือว่าทำอะไรนั้น หลายคนก็จับตามองเป็นอย่างมากครับอย่างล่าสุดเนี่ยเธอนั้นนะฮะได้ขึ้นโชว์ในเวทีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งครับซึ่งเป็น World Tour คอนเสิร์ตในสหรัฐอเมริกาของสาวลิซ่านั่นเองครับแต่ที่ทำให้แฟนๆเซอร์ไพรส์นะฮะนอกจากเพลงโซโล่ของเธอแล้วเนี่ยก็คือชุดที่ลิซ่าสวมใส่นั่นเองฮะโดยชุดดังกล่าวที่ถูกพูดถึงนั้นนะฮะเธอแสดงในเพลง Money ซึ่งเป็นเพลงโซโล่ของเธอนั่นเองฮะซึ่งชุดนี้นะฮะรังสรรค์โดยดีไซเนอร์ชาวไทยนั่นเองครับที่ชื่อว่าคุณคณพจน์ครับผมกับแบรนด์คณพจน์นั่นเองฮะสำหรับชุดนี้นะครับผมเป็นชุดสีขาวแวววับสะกดตาคนดูครับผมโดยได้แรงบันดาลใจนะครับมาจากแถบสีขาวบนธงชาติสหรัฐอเมริกา และก็ชุด sportswear สไตล์อเมริกันนั่นเองฮะซึ่งชุดนั้นนะครับก็มีdetail จัมป์สไตล์สปอร์ตกับการใช้เทคนิคปักเลื่อมเพิ่มความแวววับเมื่ออยู่บนเวทีสร้างความโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวฮะซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้นะฮะเจ้าของแบรนด์นั้นนะครับก็ได้หยิบภาพนี้แหละฮะมาโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวทำให้ชาวเน็ตในโลกออนไลน์นั้นเรียกว่าฮือฮาเป็นอย่างมากครับผมกับเซอร์ไพรส์ที่ลิซ่านั้นสร้างซอฟต์พาวเวอร์ไทยอีกหนึ่งครั้งนั่นเองฮะซึ่งหลังจากนี้นะครับต้องจับตามองกันต่อนะครับว่าสำหรับแบรนด์ไหนหรือว่าใครนะฮะหรือว่ารวมถึงเน็ตไอดอลนั้นจะ cover ชุดดังกล่าวหรือเปล่า ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะเรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่คมพี่ฝีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ